ปีบใส่ปีบใส่ตำ
ซ้ำซ้ำรายการหนังเนาะ อืมกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน
มื้อนี้เฮาสิมาตำ
มื้อนี้ อันมากินตำกระปุ่นอยู่เฮือนเอื้อยแววเนาะ เฮือนเอื้อยสาวตีบจันเนาะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เข้าไปเข้าไปแต่
มื้อนี้สิมาตำข้าวปุ้นให้กิน มื้อนี้สาวอาสิโซซีมือ
เนื่องจากว่าเขาบ่ได้พ่นสำเนาะอาโปเนาะ
แม่นพ่นบ่แล้วซ้ำ
รถตาย
ตายพี่น้องเอ้ย ไปกินต้มเป็ดพี่ซ่า
รถตายซ้ำได้กินต้มไก่ฟรีสามโตว ได้กินเบียร์ฟรีอีกเพิ่นเอาเบียร์มาให้สามแก้ว
บ่สิใส่เฮ็ดหยัง
บ่ใส่ดอกเอ้ยแวว
ใส่ไปตักมาบ่
เอาแซ่บๆเด้อเด้อน้องอาเด้อ
ใส่พริกขาวน้ำเด้อ
ได้เด้อจัดไป
อืม
ควรจะว่าควรเอามาอีกผมแม่นอยู่ แต่ว่าดังหนึ่งสิให้มันเบิดเด้ หมดน้ำนะที่
สาวเกสบายดีเด้อบ่สาวเก สาวเกเพิ่นก็มาซอยได้มื้อนี้
ใส่บ่กะปิเนาะมันสิขมเนาะ
ได้ซอยแป๊บบ่ได้ซอยบ่ทันได้ซอยซ้ำรถเพก่อนพี่น้องเอ้ย
ไม่หมดได้ไป ตำแซ่บๆนะโอ้ยบ่เคยกินซีมือข่อยจักเทื่อ
เด้น้ำบักนาวทั้งหลังจะหันตีบ
ใช่บ่
เออเอามาใส่ เห็นว่ามันกาเลมอนนะป้าที่เจ้าขูขบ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  บ่นัวบ่เหลือเนาะพี่น้องสาวอาโซซีมือ ป้าที่โต
แซ่บบักตัวเหี่ยว
สั่นลงแม่นใส่ลายแล้วมันมันบ่ลง
เอากระตายมาเลยเนาะ โอ้ยขนาดท่านได้เด็กปืนน้ำลายเลยพี่น้องเอ้ยความแซ่บ
อืม
เออเขาเป็นว่าเลย
ให้มันป่งเข้าตาได้อาโปเออคือปนกัน
เด็กเน่าก็ไม่แย่
เออเอาไปแดกเนาะ
โอ้เอาไปได้คอยเห็นอาโปมันแสบนัว
คนกันบ่นี่เด็กเน่า
บ่ปนมันสิบ่แสบ
บ่ปนบ่ปน
มาตำอยู่ที่อันเฮือนเอื้อยแววเนาะพี่น้อง อยู่บ่อนหน้าสตีบนี่แหละข้างๆกันนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
หน้าสติจันเนี่ยไอ้ซิงลำพัดลำตาเนี่ยเป็นตะไคร้
สาวตีบจันเมียตะสิงสัมพันธ์
แต่ก็คือว่า
บอกว่าให้บ่ได้เก็บเอาเอื้อ
เขาจะเก็บไปขาย
เสียวเฮ้ย
ไม่ยาขี้กะน่ะ
อย่าอันฝงเสนะ
มันเคยเกลือมา
เอาหอนนั่ง
ใส่เบิดหันโดนอาโป
ใส่บ่ทันแหละ
เออเดี๋ยวให้มันจังน้อยเดียวนะ
นี่ราคาไปเฮ็ดเอา
อืม
เอามาปอกใส่รถใส่
ดีบ่ต้องเน่าบ่จ้ะ
มาแซ่บนะใส่บักขาม
บ่ใส่ดอกนะซะ
แซ่
แซ่บก็ใส่โดนนะ
พูดยังไง
มันอยากอันนี้มันอยากกินแน่
พูดยังไงอะตีบ
พ่อเลยพ่อพ่อ
ปลาหน้าเซนด้วยสติ
เอาเว้ย
หมักหน้าบ่ต้องใส่มันเปลือกมันหมักหน้าอันนี้มันหน้ามัน
เอาบ่ใส่หน้ามันสิแซ่บบ่
กินตำส้มแล้วเขาก็สิเมือนอนนะพี่น้องเอ้ย
ใส่เปลือก
เขาบ่ไหวแต่ว่า
บ่ไหวขอบตารำ
ยอมขอบตาดำ
บ่ได้พักบ่ได้ผ่อน มันสิพ่นซอยสตีบเด้ ตอนหน้ามื้อหน้าเขาบ่ได้มาซอยเด้อมาซอยก็ฆ่าเป็ดเด้อ
ซอยกับซอยจุกซอยกับซอย
ฆ่าเป็ดเด้อ
ตีบีบเอาตีบีบให้นั้นจะพยายามต่อนะ
คันสิปั้นอีกนะ
ผมไม่เป็นไรเฮ้ย
ปาดบีบกระบีบเอา
ปลาบีบเอา
เออ
อืม
ป่านนั้นยังไงพวกดังตำอันนี้บีบบักหน้ายังบ่เป็น
หาเราเสียได้อีเจ้าอยากได้อีเออเนี่ย
อืมนะ อันนี้อยากได้ผัวต่างประเทศเด้อพี่น้องเอ้ยสาวอานี่
เอาบวงให้เอิญกว่า
ใส่เลยว่าสรุป
ใส่อุ้ยจะโก้จะไปจับเจ้า ใส่จนสอบหนึ่ง
อืม <laughs>
เป็นนัวนะใส่ด้วยเดี๋ยวนะ
นัวดอกคันกูเห็ดนัวกว่านี้
มาใส่ที่บักถั่วฮะ
พ่อเลยตีพี่สีส้ม
ใส่ดอกนะส้มๆมันจึงแซ่บ อืม
พ่อเลยมันสมเดียว
อืม ส่งก็ใส่น้ำตาลเลยหมอนี่
พ่อประเดี๋ยวปะ
ใส่รสปลาแดกค่ะ
เดี๋ยวเขาก็ใส่น้ำเดียว
ใส่โดดใส่ได้หลายดอกอาโปเอ้ย
เดี๋ยวใส่ได้เสียได้
พ่อแล้วพ่อแล้วมันสิเข้ม
มันนัวเด้อเด้อ
บ่บ่ตาม
เมื่อตีกับปุ่นค่ะ
บ่ตามใส่ด้วยพักกัน
ฝีมือสาวอาข้อยย้านบ่แซ่บอยู่
พักกัน พักทานกินกับเอาบ่
ข้าวปุ้นมักหลายๆมันได้อาใส่ปลาแดกเบิดหั้นโดดพอดี
โอ้ยเอาลงก่อน
แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงอีกหลายๆมันบ่สาส่วนกัน
จะได้มาสิอันนี้ มันบ่เบิดกันนี่หกหน่อยนี่
อู้ครกใหม่
เอาเอาตามซะ
อาปรุงอีกน้องดาเชื่ออ้าย
พอสิปรุงร้อยซุกเดี๋ยวใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่แน่ ถามไปซีม
อืม
อืมมันต้องตามได้อ่ะมันของ
ก่อน
เบิ่งติหาเอาหมักถั่วใส่มันก็ดูดซึมซับน้ำเบิดเด้อเนาะอา
คือ
ตีบ
อืม
มันแซ่บอยู่แต่ว่าบัดมาใส่นี่มันสิจางใส่ดอกตีบ
อืมมันเข้มเลย
ใส่ดอกนะแล้วก็ปรุงใส่อีกปรุงใส่อันนั้นใหม่
เทียบยัง เอาพวกเขาคน
เพื่อมันจางกับปุ่น พี่น้องเอ้ยนัวอีกแล้วมื้อนี้นัวอีกแล้วพู้ สามรอบแล้วเนาะใส่บาก็ดีเนาะ
ถามว่าคิดว่าเป็นว่าทำมันสิพ่ออยู่บ่มันแบบ
บ่พอ
มันบ่พอ
ใส่น้ำตาลอีกบีบบักนาวใส่อีกตีบ
เขาบ่ได้ล้างน้ำแล้วเด้อกระปุ่นนี่สิๆเดี๋ยวได้
เออหั่นแหละ
บ่มักล้างน้ำ
เอาใส่น้ำมันนี่เอา
เอามาถุงน่ะสิเอาลง
เอาไปแล้ว
บ่เคยตำผู้ใดกินได้เสือได้พี่น้องมีแต่ตำกินเองเพราะว่าเขาบ่มักฝีมือเขาตำ
บักนาวเบิดแล้วบ่บีบใส่อีกติ
นั่งเลย
มันบ่สมส่วนก็ได้อาโตอาโปมันหลายผู้เบิ่งติ
ที่ได้
กระปุ่น
คนมันหลาย
พอแล้วพอแล้วมันหลายเด้อ เอาไว้ก่อนซะ
กินเบิด
กินบ่เบิดดอกก่อนเขาบ่กินเขาพาแบบ
กินเขามาใหม่ๆบ่ปันได้บ่ค่ะ
กินข้อย
ตีบใส่ข้างหน้าอีก
ข้อยนี่น่ะกิน
เออกินเลยเจ้าค่ะ มื้อน่ะก็ตาดหนึ่งเนาะ
ตีนตำตีนไก่มื้อน่ะแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
พอแล้วตีบ
อืมสะเลาะสะเลาะอยู่เนาะ
สมแม่งทำบ่ว่าเออ
ข้างในจะใส่ไหม
อืม
มันชนะ
อืม
ใส่เบิ่งซิมเนี่ย อืม
ຄົນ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 
คนเดคนเด
ได้ท้องยางเนาะ
ໂຄເລໂຄເລໂຄເລ ມີຖົງຢາງຢູ່ບໍ່ ເອົາຖົງຢາງຊຸບໃສ່ມືຖົງຢາງເຂົ້າປຸ້ນຮະ
ส่งเพจ
ເອີ ຫັ້ນເດ້ ໂຄເລໂຄເລອາ
โคเรตเก็บ
อ้าแต่สิเสียเพื่อกูจะสิออกหอน
ສອງຊ້ອນເດ້
อีกอันนึง
ให้สติคนเอาเพราะว่ามือของมันหัว
ເອົາໂຄເລໂຄເລ ອືມ ບໍ່ແມ່ນຕຳເຂົ້າປຸ້ນດອກ ຕົວນີ້ຍຳເຂົ້າປຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ
มันเป็นยามแล้ว
ຫອມເດ້
เผ็ดอยู่บ่เด้เนาะ
ສົງໄສ ບໍ່ສົ້ມ ບໍ່ສົ້ມ ບໍ່ເຜັດ
บ่เผ็ด พ่อแต่กินเผ็ดหลายเจ็บท้อง
เอาซะอีก
ໃສຈິງລິງຢູ່ເນາະ
ที่แข็งย่าง
มันเลือกบ่
ແນວນີ້ແຫຼະຄົນເຮົາກະຕວງບໍ່ເປັນແນວນີ້ໂລດ
ชิมก่อนจังเบาคุณอายชูจังหน่อยแซ่บจะสิติดใจ
ແມ່ນບໍ່ ໂດຍໂດຍໂດຍ ອືມ
เกินน้ำลายจวกจั่วให้โซแซ่บ
ໄອ້ວົງບໍ່ທັນແລ້ວບໍ່ລົດຫັ້ນ
ไม่ได้ปฏิหายมันมันขาวพ้นมาแล้วมาเอาเขา
เดี๋ยวสะอาดสิชิมนะ
ซิมมันซุซิมนะ
ซุกซิมไหม
ຊີມເບິ່ງນ້ອງອາ ຊີມ ໂລດ ຊີມໂລດ
ซุซิมเหรอ
นัวเนาะ
<laughs>
ตืดตืดตืดอื
ໂອ້ ເປັນຕາ ສ່ວງຕາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ม
เข้ม
ຈະໄດ້ນ້ອງ ອາ
แน่มาทันเวลาท่านอันนี้เด้อเด้อ
ໂອ້ ໄອ້ຊະນີ້ບຸນປາກມີ ແທ້
ต้นต้มยาท่านรักกับท่านท่านเดี๋ยวรักกับท่าน
สุดยอดเลยซุกซิมไหม
ແຊບບໍ່ ເອົາເລີຍເອົາເລີຍ ບໍ່ຊີມດອກ ພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ຄົນເຮົາຫຼາຍເດ້ຢູ່ພຸ້ນເນາະ ເຕັມຢູ່ ດຽວເຮົາຊິໂຈມໄປກິນນຳກັນ ຢູ່ພຸ້ນລະ
เอาซ้ำเลยเฮ้ย
คนชั่วเราบ่ได้
ແຊບບໍ່
ป้าเจ็บปะฮะ
ว่า
ອືມ
เพชรนั่นสิบอกเพชร
จะบ่เผ็ดจะว่ามันบ่เผ็ดเด้อเจ้า
ເຜັດ ເປັນເຜັດເນາະອາໂປເນາະ
เออ เจ้าดูเอาใส่ปากคำหนึ่งพอดีใส่
ໄປໃສ່ກະຕາດບັດນີ້ໃສ່ກະ ຕາດ
เอาเฮ็ดสองค่ะเอา
ບໍ່ບໍ່ຖ້າກິນບາດດຽວຊະ ໃຜວ່າແຊບກໍແຊບ
เอาใส่ดิ
เอาเห็ดช่องฟ้าบ่เอา
เออเฮ็ดสองเอา
แบ่งที่จ้ะ
เอาเตรียมเอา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 ชูขวดลง
ອືມ
เสียปลาแห้งอันนี้
ອືມ ແບ່ງສອງສ່ວນ
อ้าวมันจะออกมาเบิร์ดแต่อีนะอากระดิ
ตอนมันอยู่ผีเสินมันไปอยู่บุญ
ອືມນະ
จะได้มาเอา
ລະວັງ ມັນດີ
ตามกับ
พูดนะ
ໃສ່ຕາເອື້ອຍແວວເດີ້
เอาปลาตา มันกระถึกอยู่เนาะ
ອືມ
ขนาดมันก็มีแต่แต่มักทั่วนี่นะนี่บ่
เอามาใส่นี่แน่ตัวค่ะ
ອືມ
สุกจากเอามาผีอีกพ่อว่าเห็นเขาทำนะ
ອືມນະ ເອົາໄປອີກ ເອົາໄປອີກ ໃຫ້ເຂົາອີກ
พอแล้ว
เขาตัวนี้เอามาใส่
ให้เขาอีกให้เขาอีกเออเออจังสั่นแต่ว่าเขาก็หูจักแบ่งปันแหละ
<laughs>
คน
เพื่อใจว่าอยากหาย
มีรักสี
ไปไปไป
แล้วแก
ໄປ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 
เอามาโฆษณาใช้ทุ่งมันโด
เพราะว่ามันสีน้ำได้ผีมันจะกระตาที่จ้า
ไม่ได้พี่น้องคำบักง่ายๆมา
มามามาพี่น้องแล้วเลยเฮาลุยแล้วลุยแล้วเป็นหนึ่งนาทีสองนาทีแล้ว
ลุยอะทางนี้ลุยแล้ว
ขยันลมปอง
มาหยอกก็
แต่ยะนั่นนะฮะ
ใส่ได้ปีละ
อืม
อืมกินมันว่าจะซุกทุกค้าค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
น่าเสียบาทแห้ง
มันก็บ่เพชรตั้งหือหาปีหาอยู่ให้กันละ หมอดซะอือ
คิดมันก่อนบาทหนึ่ง
ว่าอยู่
จะเขินไหม <laughs> อืม
โจขึ้นซะโจมึงเล่นน้ำได้มึงสิไข่เห็นโจ มึงสิว่าเรียนปีใหม่ฮะ หอดได้เล่นน้ำได้ฮะ ยังอ่ะบอก
พี่น้องเอ้ยเฮาถ่ายบางอย่างเนาะกินจนอิ่มแล้ว
น้ำให้น้องอาน้ำเลี้ยงให้
กล้องเฮาดับพี่น้องเอ้ย บ่ได้คลิปสักบางอย่างนี่เอากินกินกินพวกจะกินกิน
เว้ยให้น้ำเลี้ยงก็ได้ให้น้องอาจะได้อยู่
ตามเจอุตส่าห์หยอกก็หยอกแต่น้องอาไอ้ว่าก็ได้เกลียดทางนี้
นี่นะ
กระจอกว่าทุกคนนั่นแหละ
เบิดกำลังใจสิกินเบิด
ขอบใจเลยไอ้บุ๊ก
เปลี่ยนเป็นคำขอบใจเป็นอย่างอื่นนะบ่
อุ้ย
เป็นยังแหละ
คีมีนาโตะ
ปัดโคตรนางยินเป็นซิบเป็นซ่าอีกแต่เลยอาผู้เดียวเนี่ย แต่อยากแต่อยากกัดใส่จะคล้องตาย
ป้า เอาเป็นตาย้านเด้อ
กัดบ่ให้เจ วางเป็นปอบเลยแต่บอกได้นี้
อันหายคอยเด้อจะไปแกงเอาไปแกงใส่หน่อไม้ไปกินมื้ออื่น
มันจะกัดอะไรเหรอ
เออไปไม่ใช่เหรอ
เอากลางมันบ่ไปเกินใส่ เก็บมัน
พอแล้วค่อย
เติมเบิดไปอยาก
อ่ะกินกินพวกจะกินกิน
กินจนอิ่มเลย
กินจนอิ่ม
มึงเอาไว้จังหน่อยเห็นเบิร์ดทั้งกันเนี่ย
เอาแต่ว่าจะบ่ยินให้ข่อยจักเทื่อ
เอาน้ำมาให้กิน
อืม
แล้วตอบเพิ่นเนาะ
บ่ได้มึงเด้อ
ตู้อันนั้นตู้ตู้ไอ้อัดเอาไปใส่
ลมมาเด้อพี่น้องเอ้ย กินบ่ซาตีบ
เยอะ
เอาน้ำให้กิน
น้ำเย็นๆเด้อ
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยจะไผตำ
น้ำเป๊ปซี่ก็ได้
ใช่ ก็แสบไม่ได้แล้วบ่มีไอ้บกมานั่งกินน้ำ
ฮะ
ยูมีนะตัว เข้าไป
อะไร
เรียกมาเรียกมาอีกแล้ว
เล่นเองเคินเอง
เล่นเองเกินเอง
เล่นมุกเองเคินเองนี่หามเอ้ย
แล้วอ่าบอกมันม่วนแน่
ว่าสวยมันกรอบใส่พอดี
เขาบอกคอยบ่ได้ตั้งใจ
อืมอาอาประสุภาพพอดีพี่บอกเลยได้
ใจครับพวก thank you หลายๆ teacher teacher อืม ข้อยมีคลิปเจ้าให้เจ้าเบิ่งไอ้วงเอ้ย
นี่เจออีกแล้ว
คลิปแต่ข้าเจ้า
เดี๋ยวยอดวิวจะสิตก
นั่นแหละ นี่
โจมเด่นน้ำเซยแต่หึงเหรอ
เขาแล้วอิ่มแล้ว
นาครูบอกมา
ลุงบงมันต้องกินตามกระปุ่น
เอาไหมลุงวง
อีพอไปพวกเขาแล้วมันนะ
ลูกหาเนี่ย
แกงบ่ได้
บ่ได้ดอกพ่อเว้ยเขาบอกเขาบอกเพิ่นเด้อแถวนี้ว่ามีข้างในก็เอา
ลูกน้ำแช่ไว้ค่ะ
ข้าวบ่แล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แน่มันบ่มีค่าทำไม ก็เข้าสิเป็นหนทาง
ข้าวบ่แล้ว
นี่เขานะ
เสียไก่ไปสามตัว
แสบเนาะ
เนาะ
ข้าวก็บ่แล้วซับ
ต้องมาแน่มึงหนากูหรอกอ่ะ อืม
แล้วถ้าเรามีพันใหม่ก็เอามาแล้วแหละพ่อ
บ่ทันได้บอกอีก
มันสิมีอยู่ไสแถวนี้บ่มีดอก
เขาก็ คิดจะได้เขาก็ได้ ไปว่าแช่กับเขาปิดที่
มันเป็นหยังกับอีหยังค่ะ มันเป็นเกี่ยวกับอีหยังไอ้บง
แก้นมันแม่ยังสาวแต่สามสร้าง
เป็นมันเกนหมกม่วง เกนหมกม่วง